อิ่มปากอิ่มท้องก็ต้องอิ่มบุญกันด้วยนะคะ วัดเขาเจดีย์เป็นที่ตั้งของเจดีย์โบราณ และมีพระพุทธรูปองค์สูง เรียกกันว่าพระบุรพาบรรพต อยู่เคียงองค์เจดีย์สีขาวบริสุทธิ์ สามารถชมวิวทะเลสวยๆ มองเห็นเขาพลูและเขาแมวด้วยนะคะ จากคำบอกเล่าที่สืบทอดกันมาเกี่ยวกับประวัติการสร้างเขาเจดีย์ มีเศรษฐีสองพี่น้อง รวบรวมสิ่งของต่างๆ พร้อมด้วยบริวาร ลงเรือสำเภาเดินทางไปเมืองนครศรีธรรมราช เพื่อสร้างพระบรมธาตุ แต่เมื่อมาถึงเมืองประทิว ก็ได้ทราบว่าทางนครศรีธรรมราชได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้สำรวจยอดเขาบริเวณเมืองประทิว พบยอดเขายอดหนึ่งที่สวยงามมาก จึงได้สร้างเจดีย์ขึ้นบนยอดเขา เขาลูกนี้จึงได้ชื่อเรียกว่า เขาเจดีย์ รูปแบบศิลปกรรมเจดีย์ที่อยู่บนยอดเขา มีลักษณะเป็นลานเรียบ ลักษณะเป็นเจดีย์ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างยาวด้านละประมาณ เก้า เมตร ฐานยกสูง สาม ชั้น ย่อมุมไม้ สิบสอง มีกำแพงแก้วล้อมรอบด้านใน กำแพงแก้วเป็นเฉลียงให้เดินทักษิณาวัตร มีบันไดทางขึ้นทางเดียว อยู่ทางด้านทิศตะวันออก มีซุ้มมุกประดิษฐานพระพุทธรูปหินทรายสีแดงปางมารวิชัย ลักษณะเป็นศิลปกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ คลองบางสน ชุมชนบ้านคลองบางสน เริ่มรวมกลุ่มกันพัฒนาชุมชน ฟื้นฟูระบบนิเวศชายฝั่ง และการสร้างงานสร้างรายได้ มีการจัดตั้งกลุ่มท่องเที่ยว โดยชุมชนคลองบางสน จนเริ่มมีคนมาศึกษาดูงาน เกี่ยวกับโครงการต่างๆ เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศป่าชายเลน มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับป่าชายเลน ไว้รองรับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือชมธรรมชาติ ไปตกหมึก รวมถึงกิจกรรมหาหอยพู่กัน มาถึงหาดบางสนกันแล้วนะคะ หาดบางสนอยู่ถัดจากหาดบ่อเมา โดยมีแหลมแท่นคั่นไว้ มีลักษณะยาวโค้ง ซึ่งสัญลักษณ์ของหาดนี้จะเป็นรูปปลาดาบ ทำตัวโค้งเหมือนกับพระจันทร์เสี้ยว ยาวประมาณ สาม กิโลเมตร ต่อเนื่องไปถึงหาดสะพลี มีต้นสนอยู่ริมชายหาด ทรายสีน้ำตาลอ่อน มีความนุ่ม บรรยากาศเงียบสงบ บริเวณใกล้ๆ เป็นจุดชมวิวเขาดินสอ หาดนี้สามารถเล่นน้ำได้ด้วยนะคะ ในช่วงเย็นๆ จะเห็นชาวบ้านพาลูกๆหลานๆ มาเล่นน้ำที่หาดนี้กันอย่างสนุกสนานค่ะ สำหรับเขาดินสอ ก็เป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติและชมเหยี่ยวอพยพ ติดระดับโลกด้วยนะคะ โดยด้านบนจะมีอาคารและลานไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว เพื่อชื่นชมความงามของทะเลสลับกับทิวเขา ส่วนนักท่องเที่ยวที่ชอบการผจญภัย ก็ต้องเดินขึ้นไปบนยอดเขา ใช้เวลาราวๆประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ซึ่งมีทางเดินขึ้นไปเพื่อชมวิวทิวทัศน์ในมุมสูง สามารถมองเห็นภาพได้ในมุมกว้าง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ บริเวณนี้มีอุณหภูมิที่เหมาะสมในการร่อนบินของฝูงเหยี่ยวอพยพ ยิ่งถ้าอยู่ในช่วงระหว่างเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนของทุกปี ก็จะมีเหยี่ยวอพยพหลากหลายพัน นับแสนตัวบินผ่านให้ชมด้วยค่ะ ศูนย์การเรียนรู้บ้านเกาะเสม็ด เป็นการน้อมนำแนวเศรษฐกิจพอเพียง และหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่มาปฏิบัติใช้ จากหนึ่งศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ จึงกลายเป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อป นวัตวิถีในวันนี้ค่ะ ข้าวเหลืองปะทิว หมายถึงข้าวเจ้าพันธุ์เหลืองปะทิวหนึ่งสองสาม เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองดั้งเดิมในอำเภอปะทิว กรรมการข้าวได้รวบรวมรวงข้าวเหลืองปะทิวจากแหล่งต่างๆ นำมาปรับปรุงพันธุ์ให้บริสุทธิ์ ไวต่อช่วงแสง ปลูกได้เฉพาะฤดูนาปี คือเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม คุณสมบัติของข้าวเหลืองปะทิว จะเป็นข้าวพื้นแข็ง เมื่อหุงสุกจะร่วน ไม่เกาะกันเป็นก้อน หุงขึ้นหม้อ หากนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เส้น จะได้เส้นที่เหนียว ไม่ยุ่ย หรือว่าขาดง่ายค่ะ คุณค่าทางโภชนาการ มีปริมาณอะมิโลส ร้อยละ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง มีโปรตีนในข้าว ร้อยละ แปดจุดสี่ มีไนอาซีน ประมาณ เก้าจุดสาม มิลลิกรัมค่ะ